สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะฝนอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ วันนี้ก็อยู่ที่สาขา 1848 นะคะ อยู่ที่หลังตลาดสดนะคะอำเภอหล่มสักแล้วก็อยู่ที่ร้านชายคาแคร์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่พ่อค้าแม่ค้าของเรายังน่ารักเหมือนเดิมนะคะ ถามนิดนึงค่ะ ตอนนี้เปิดมาได้ กี่ปีแล้วคะ
ปี ปีกว่าเลยครับ
ปีกว่าแล้วโอ้โห
ปี ครับ
ปีกว่าแล้ว ตอนนี้ชงเก่งแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
<laughs> นะคะว่าที่นี่ก็คือมีทั้งกาแฟสดแล้วก็กาแฟโบราณด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วที่สำคัญคือตั้งแต่เปิดมาผมถามนิดนึงค่ะ ยอดขายสูงสุดเคยทำได้เท่าไหร่คะ
มันก็น่าจะ50-60แก้วอะนะครับครับประมาณ
50-60 แก้วต่อวันใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นกลุ่มไหนคะที่เข้ามา
ทั่วไปอะครับทั่วไปมีทั้งวัยรุ่นมีทั้งคนแก่อะไรนะครับ
ค่ะ มีทัวร์มาลงด้วยนะคะคือที่นี่มีแหล่งท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะ
<chuckles> ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีทัวร์มีลูกค้าจากคาแคร์ด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะที่นี่นะคะ คือมีหลายกิจการมากร้านขายของชำด้วยนะคะ คาแคร์อะไรคือครบเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็สำหรับลูกค้าเมนูไหนขายดีสุดคะที่นี่
ก็จะเป็นส่วนมากก็เป็นไอ้กาแฟสดแล้วก็ไอ้กาแฟโบราณเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ยังเป็นเมนูพื้นฐานที่ยังขายดีอยู่นะคะ
ครับ พื้นฐาน ครับ
แล้วก็เดี๋ยวฝนให้พี่ๆช่วยฝากร้านนิดนึงค่ะ ว่าเผื่อคนที่เข้ามาชมคลิปแล้วอยากจะแวะมาอุดหนุนเชิญค่ะ
ครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจจะทานกาแฟก็แวะมาได้นะครับที่ร้านวัดคาเฟ่สาขา100เอ้ย1800เท่าไหร่ 848ครับ
48 ค่ะ
ติดกับ คาแคร์นะครับชายคาแคร์หลังตลาดหล่มสักแวะมาได้ครับ ยินดีให้บริการครับ <chuckles>
ค่ะ ได้ค่ะ
เขาหมดโบราณหมดแล้วก็เพิ่งสั่ง
แก้วทรงเดิมสั่งไปเพราะว่าน่าจะส่งพรุ่งนี้
ค่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่นี่เป็นแก้วหรือถุงกระดาษคะที่
แก้วครับ
แก้วขายดีกว่า
ครับ
แล้วเวลามีทัวร์มานี่คือมีมาบ่อยไหมคะ
ก็ มันก็นานๆทีส่วนมากจะเข้ามาแบบ ร้านข้าว ข้าวมันไก่ต้มเลือดหมูแล้วเขาก็จะ จดบิลมาสั่ง
โอ้ดีเลย
ครับ ข้าวมันไก่ตรงเนี้ยครับตรงเทศบาลศูนย์ดับเพลิงเนี่ยครับ
ร้านสะอาดเหมือนเดิม <laughs> สะอาดเรียบร้อยดีเหมือนเดิมเลยค่ะ
เริ่มรกแล้ว
เดี๋ยวอากาศเข้าร้อนๆอีกทีน่าจะดีขึ้น
ครับ ไปทางไหนมาครับเนี่ย
<laughs> ไปสอนอุดรค่ะ แล้วก็วิ่งเลาะหนองคายมา
อืม
จังหวัดเลย แล้วก็ลงมานี่เดี๋ยวกลับวันนี้แล้วค่ะ <laughs> หลายวันแล้ว โอ้เสียงชงนี่ขั้นเทพเลยนะคะเนี่ย
มาให้แม่ค้าครับผม
เสร็จแล้วเดี๋ยวโชว์แก้วให้หน่อยค่ะโชว์แก้ว
ครับ
เรียบร้อยอร่อยมากเลยค่ะ